มาทำแชมพูสมุนไพรอาบสระได้ในขวดเดียวกันค่ะทุกคน ส่วนผสมจะมี AD25 น้ำสกัดจากมะกรูด น้ำสกัดจากขมิ้น น้ำดอกเกลือ กลีเซอรีนเหลว หลังจากนั้นก็ผสมน้ำสมุนไพรทั้งสองอย่างให้เข้ากัน มีน้ำสกัดจากผิวมะกรูด 500 กรัม น้ำสกัดจากขมิ้น 250 กรัม เติม AD25 ในภาชนะก้นเรียบแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำสกัดจากสมุนไพรที่เราผสมกันไว้แล้วลงไป กวนคนไปเบาๆ แบบนี้เลยจนกว่าน้ำสมุนไพรกับ AD25 จะเข้ากันดี เมื่อเข้ากันดีแล้วเจ๊ก็จะเติมน้ำเกลือลงไปแบบนี้อีก 250 ml ค่ะทุกคน แล้วก็กวนไปเบาๆ จนน้ำเกลือกับส่วนผสมนั้นเข้ากันได้ดี เมื่อน้ำดอกเกลือเข้ากันกับหัวเชื้อ AD25 และน้ำสมุนไพรก็จะเกิดความเหนียวข้นหนืดขึ้นมาแบบนี้ ถ้ามันเหนียวข้นหนืดเกินไปเราก็เติมน้ำสะอาดลงไปได้ แต่เจ๊พอแล้วก็จะเติมกลีเซอรีนเหลวลงไปอีกประมาณ 100 กรัม แล้วก็กวนคนไปเบาๆ กลีเซอรีนเหลวจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น แล้วก็หนังศีรษะชุ่มชื้นได้ดีค่ะทุกคน เมื่อเข้ากันก็จะปิดฝาทิ้งไว้ข้ามคืน หลังจากนั้นเมื่อฟองยุบเราก็นำมากรอกใส่ขวดแบบนี้ เราก็จะได้แล้วค่ะทุกคน แชมพูสระอาบได้ในขวดเดียวกัน เป็นสมุนไพรแบบจัดเต็ม